กระดาษป้อนเข้าไปเป็นชิ้นเป็นแผ่น กับอีกอย่างหนึ่งกระดาษป้อนเข้าไปเป็นม้วน อย่างเธอจะเห็นมุมทางด้านนู้นเนี่ยเป็นกระดาษเป็นม้วนใหญ่มันจะป้อนเข้าไปอันนั้นก็คือ web offset ถ้าเป็นม้วนเขาจะเรียกว่า web offset ถ้าเป็นม้วนนะกระดาษเป็นม้วน แต่ถ้าเป็นชิ้นเขาเรียกว่า sheeter มันก็มาจากคำว่าชิ้นคือชีตที่แปลว่าแผ่น นะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยการพิมพ์ระบบออฟเซ็ตคืออยู่แค่นี้พอพูดง่ายๆคือ plate เดิน
อ๋อ
โมเดิน plate เดิน นะเดิน vertical หลังจากนั้นก็มี silk screen รู้จักใช่ไหมครับ ที่เธอทำเสื้อยืดกัน
อ๋อครับ
ใช้ silk screen เข้าใจใช่ไหมครับ plate อยู่กับที่แล้วไม้ปาดวิ่ง
ครับ
นั่นคือ silk screen มาอีกก็เอาง่ายๆก็คือระบบพิมพ์กราเวีย ระบบพิมพ์กราเวียก็คือทำแม่พิมพ์เป็นลูกเหล็กกลม ลูกเหล็กกลม เป็นแม่พิมพ์ ซองขนมพวกต่างๆเนี่ยพวกขนมเลขนมอะไรต่างๆ ฝาปิดของซีฟู้ดทางด้านฝาปิดของทางด้าน S&E อะไรพวกนี้พิมพ์กราเวียหมด นะครับ พิมพ์กราเวียเนี่ยก็จะทำเป็นแม่เหล็กโทษทำเป็นลูกเหล็กกลมเป็นแม่พิมพ์ใส่ไปลงไปอ่าง แล้วลูกพิมพ์เนี่ย ลูกโมเนี่ยจะหมุน พอหมุนเสร็จแม่พิมพ์มันจะมีหลุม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 มันก็จะควักหมึกขึ้นมา แล้วมันก็จะมีมีดปาดออก มันก็จะเหลือแต่หมึกในหลุม ถ่ายทอดให้ฟิล์ม มันก็ออกมาเป็นรูปภาพต่างๆ มันใช้หลักการแสงตกกระทบ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนของสายตาเรา มันจะมีคำว่า CMYK เคยได้ยินไหม
อ่าครับ
ถ้าเป็น offset จะเป็น RGB ใช่ไหมครับ offset เนี่ยจะเป็น RGB แต่พอสิ่งพิมพ์เนี่ยเป็น CMYK ดำฟ้าแดงเหลือง คำว่าดำฟ้าแดงเหลืองเนี่ยอย่างเช่นเราเห็นรูปคนรูปหนึ่งเนี่ย แล้วเหมือนหน้าเราเลยเธอเอากล้องส่องเนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีสามสี ฟ้าแดงเหลืองต้องมี ใช่ไหมครับ มันก็เอาตัวเม็ดสกรีนเนี่ยที่เขาเรียกว่า dot gain เนี่ยเม็ดสกรีนเนี่ยมาเล่นเป็นมุมหักเหกัน อย่างเช่น สีฟ้าอาจจะเป็นมุม45สีแดงอาจจะเป็นมุม30สีเหลืองอาจจะเป็นมุม75และเมื่อมุมเนี่ยเมื่อมันตกกระทบมุมไม่เท่ากันเนี่ยเธอเคยเรียนวิทยาศาสตร์ที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแนวระนาบแล้วตกอย่างนี้ใช่ไหมครับมุม45ก็คือตรงนี้45ใช่ไหมครับแล้วสะท้อนกลับก็45มุม75ก็จะสะท้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ พวกนี้มุมพวกนี้มันจะหักเหแสงแล้วมาเข้าตาเรา มันหลอกตาเรา ให้เห็นเป็นรูปคนเหมือน แต่ถ้าเธอเอากล้องส่องแล้วมันคือเม็ดสีทั้งนั้นเลย อันนั้นคือระบบกราเวีย ส่วนระบบ flexo ก็หลักการเดียวกัน ก็จะเป็น CMYK เหมือนกันแต่ flexo เนี่ยเป็น rubber plate เป็น rubber stamp flexo ก็จะมีแคตตาล็อกแจกอยู่ฝั่งนู้นครับ ระบบพิมพ์กว้างๆมีแค่นี้
อ๋อครับ
แต่ถ้าเธอสนใจเรื่องสิ่งพิมพ์ไปเรียนจุฬาหรือเรียน บางมด หรือสอบเข้าไม่ได้
ไม่ทันแล้วครับ
เฮ้ยซิลได้อ้าว
จะจบแล้วครับ แม่ขอบคุณมากครับ
นี่โอ้นี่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  ของ